สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่หาดน้ำรินครับอยู่ที่ระยองครับอยู่ที่อำเภอบ้านฉางนะครับหาดแห่งนี้ครับมีความยาวประมาณหนึ่งกิโลนะครับเห็นไหมครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับก็จะมีฮะมีโขดหินครับมีโขดหินฮะแล้วก็จะมีพยูนครับสี่ฮะครอบครัวสี่สี่ตัวฮะพ่อแม่ลูกแล้วมีอาจจะมีพี่อยู่ด้วยครับอยู่ณบริเวณปลายหาดครับปลายหาดที่มีสวนสาธารณะที่ร่มรื่นครับมีศาลาฮะสามารถนั่งชมคลื่นฮะดูฟองคลื่นชิลๆครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับเป็นหาดเก่าครับเป็นหาดเก่าหาดโบราณฮะที่เงียบสงบนะครับคนที่ชอบความสงบครับก็มาฮะมานั่งที่ปลายหาดแห่งนี้นะครับตรงบริเวณพยูนฮะตรงพยามพยูนจะมีเป็นสวนสาธารณะครับมีอาคารครับมีมีอาคารที่มันมีศาลาสามารถนั่งชมสบายๆนั่งชิลๆครับนั่งรับลมชมฮะชมดูคลื่นฮะดูแนวแนวโขดหินครับดูแนวแล้วก็ที่มีมีพยูนเห็นไหมพี่วุฒิจะถ่ายฮะถ่ายทุกคนเหมือนอย่างว่าทุกคนได้มาเที่ยวกับพี่วุฒิด้วยนะครับบรรยากาศดีมากๆครับทะเลฮะทะเลระยองแห่งนี้นะครับเป็นเป็นพื้นทรายสีขาวละเอียดครับแล้วก็จะมีฟองคลื่นขาวๆซัดออกมาเป็นระยะระยะระยะครับสวยครับทำให้ดูมีมีบรรยากาศมากๆครับมีทะเลเงียบสงบไม่มีคลื่นนี่ก็มันก็นะมันก็ไม่สวยนะครับแต่ว่ามาณสถานที่แห่งนี้พี่วุฒิไปมาหลากหลายครับไปจันทบุรีครับรักเขาแต่ห่วงทะเลตอนนี้เรามาอยู่กับทะเลแล้วนะครับเราทิ้งเขามาแล้วนะครับทิ้งเขาเขาคิชฌกูฏเราไปขึ้นมาแล้วตอนนี้เรามาห่วงทะเลครับเรามาอยู่กับทะเลครับณบริเวณที่หาดน้ำรินแห่งนี้นะครับจะมีฮะตรงนี้จุดตรงนี้ครับเวลาน้ำบางทีพี่วุฒิมาตรงนี้ก็หลายหนนะครับตรงนี้เวลาน้ำลงเนี่ยลงยื่นออกไปตั้งไกลครับเราสามารถมาปีนป่ายก้อนหินแล้วมาถ่ายรูปโหรูปออกมาที่สวยมากๆเลยครับถึงบอกว่านะครับมีนางแบบมาด้วยครับมายืนถ่ายตรงนี้จุดนี้นะบนโขดหินบ้างข้างๆโขดหินบ้างพิงกับโขดหินบ้างโอ้ถ่ายออกมาแล้วจะสวยครับหรือว่าปีนขึ้นไปข้างบนนะครับไปอยู่กับพยูนฮะพยูนพ่อแม่ลูกแล้วก็มีมีทั้งหมดสี่ตัวฮะอยู่ณสถานที่แห่งนี้เป็นหินฮะเป็นหินที่เขาสลักออกมาแล้วเอามาวางณสถานที่แห่งนี้นะครับคำว่าหาดน้ำรินนะครับโอ้โหมันมีที่มานะครับหาดน้ำรินเนี่ยจริงๆนะเดี๋ยวพี่วุฒิจะถ่ายฮะด้านหนึ่งครับก็จะเป็นแนวแนวหน้าผาสูงชันนะครับ หน้าผาริมทะเลแห่งนี้นะครับแล้วมันก็จะมีน้ำมาซึมตลอดแนวว่าแนวสูงชันที่ที่เลียบทะเลแห่งนี้มีน้ำซึมตลอดทั้งปีครับเขาเลยเรียกว่านะครับหาดน้ำรินครับมีน้ำไหลโดยตลอดนะครับณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เงียบสงบมากๆครับเราสามารถครับพาเด็กเล็กอะไรต่างๆนานาได้ครับมาเล่นน้ำมาอาบน้ำตรงนี้ครับไม่พลุกพล่านนะครับบอกก่อนครับหาดน้ำรินนี้ไม่พลุกพล่านนะครับก็มาอาบน้ำครับแล้วก็ตรงสวนถ้าตรงสวนก็จะมีที่อาบน้ำจืดนะครับอาบน้ำเค็มแล้วก็มาอาบน้ำจืดมาตรงนี้สบายๆเห็นไหมครับมานั่งโต้คลื่นกันเนี่ยเกี่ยวคลื่นก็พัดกระทบฝั่งนะครับฟองคลื่นสีขาวมาแล้วดูแล้วสดใสมากๆเลยครับพี่วุฒิชอบครับอะไรที่มันเป็นธรรมชาติพี่วุฒิพาทุกคนมาธรรมชาติหลังจากที่เราไปจารึกแสวงบุญมานะครับหลายที่หลายแห่งหลายหนเหลือเกินครับตอนนี้เรามาเที่ยวทะเลนะครับเราครับมาห่วงทะเลครับมาห่วงห่วงทะเลครับเราก็มาดูครับพี่วุฒิมาดูรู้สึกมันมาดู ดูคลื่นกระทบฝั่งแล้วมันรู้สึกมีความสุขมากๆนะครับมันบางทีบางทีก็เหมือนอย่างคลื่นก็ไม่รู้โกรธใครมาครับ ปะทะโขดหินมาดังเสียงสนั่นเลยครับนะคลื่นแต่คลื่นอย่างนี้โอเคก็กำลังดีให้มาเล่นน้ำกำลังดียังพอโต้คลื่นได้มากมากนะครับเห็นไหมครับฝั่งซ้ายมือด้านนู้นนะเขาจะมีโขดฮะเป็นโขดเป็นแนวแนวชายหาดขึ้นมาที่มันสูงครับสูงกว่าปกติครับเหมือนอย่างเป็นหน้าผาครับแล้วจะมีฮะอย่างที่พี่วุฒิบอกมันจะมีน้ำซึมออกมาด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวจะผ่านไปเรื่อยเนี่ยมันจะมีโขดโขดหน้าผาสูงเนี่ยนะน้ำจะซึมออกมาทั้งปีเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำรินนะน้ำรินออกมาจากใต้หน้าผาริมชายหาดนี่แห่งนี้นะครับตรงนี้ก็เหมือนยังเป็นอ่าวครับมาเดินดูฮะมาหามาหาหาอ้วกฮะอ้วกอ้วกปลาวาฬนะเผื่อใครจะรวยมากเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นหน้าผาเงี้ยหน้าผาสูงครับแล้วก็มันจะมีน้ำรินออกมาทั้งปีเขาเลยเรียกว่าหาดน้ำรินนี่คือที่มาของคำว่าหาดน้ำรินนะครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้พี่วุฒิก็ถ่ายทุกคนพี่วุฒิถ่ายจากตรงสวนสาธารณะครับตรงสุดขอบครับสุดขอบของหาดน้ำรินแห่งนี้นะครับก็ถอยหลังออกไปก็มันก็จะเป็นหาดยาวประมาณหนึ่งกิโลครับไปด้านนู้นก็จะมีทิวสนครับก็ไปนั่งชิลๆกันก็มีผู้คนครับมานั่งครับมานั่งแล้วก็จะมีแม่คงแม่ค้าก็มาเอาของมาขายครับตามรถเข็นนะตามรถเครื่องต่างๆรถพ่วงก็มาขายครับหลากหลายเยอะแยะเรามากินอาหารทะเลกันสดๆกันนะสถานที่แห่งนี้เขาบอกตรงนี้มันเงียบสงบมากๆเลยครับมันจะไม่พลุกพล่านนะครับมาเล่นน้ำพาเด็กเล็กมามาได้ครับไม่ไม่อันตรายนะครับแล้วที่เห็นตรงปลายสุดนู่นเลยนั่นก็คือปตทครับปตทที่พี่วุฒิไปดูฮะไปดูดอกทิวลิปฮะทิวลิปมาอยู่ย่านนู้นนะครับก็จะมีท่าเรือออกไปด้านนอกครับนั่นคือปตทนะครับปตทมาบตาพุดครับจังหวัดระยองครับอำเภอบ้านฉางครับแต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่หาดน้ำรินครับณสถานที่แห่งนี้จะมีหาดสามหาดติดต่อกันนะครับมีหาดน้ำรินแล้วก็มีหาดพยูนแล้วก็มีหาดพาราครับเดี๋ยวพี่วุฒิจะพาทุกคนไปเยี่ยมครับไปเที่ยวชมทั้งสามหาดเลยมันจะมีความสวยสดงดงามครับมาช่วงนี้คลื่นลมก็ไม่แรงมากนะครับมาเล่นน้ำสบายๆแม่น้ำใสมากๆเลยแล้วทรายเขาก็ละเอียดครับนะละเอียดแล้วก็โอเคนะสถานที่แห่งนี้มาเล่นได้ครับสบายๆชิลๆครับหรือใครที่มาปิกนิกก็ได้ครับเรามานั่งในศาลาครับมาปูเสื่อครับเอาอาหารมาแล้วมานั่งกินครับมานั่งกินนั่งดื่มนั่งอะไรกันจิบเจ็บเจ็บเจ็บนี่นะนะมองทะเลฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่งไปเรื่อยรู้สึกมันจะมีความสุขมากๆครับในบรรยากาศครับบรรยากาศฟิลฟินฟินครับฟินฟินริมทะเลแห่งนี้นะครับอะไรที่มันมีความสุขพี่วุฒิชอบฮะพี่วุฒิชอบอะไรที่มีความสุขอะไรเครียดๆอะไรไม่ชอบครับชอบชอบในการเดินทางท่องเที่ยวครับแล้วก็ไปนู่นไปนี่ครับเป็นคนที่ชีพจรลงเท้าครับการไปเที่ยวของพี่วุฒิก็คือการไปเที่ยวครับเที่ยวเต็มที่ครับไม่มีการออกแต่เช้าครับฝ่ายจะเข้าที่พักก็เย็นๆครับ walk in ครับไม่มีการจองนะครับไปหาห้องพักเอาข้างหน้าครับดีบ้างไม่ดีบ้างไม่เป็นไรครับนะเพราะว่าเราใส่ว่าอะไรที่ไม่ค่อยดีก็คิดว่าคืนเดียวฮะเราก็อาศัยคืนเดียวอะไรนะครับอะไรที่ไม่ที่ดีๆพี่วุฒิก็ออกไวเหมือนกันนะถึงบอกพี่พี่วุฒิก็ไปอยู่โรงแรมทีก็ไม่คุ้มกันทีอยู่ห้องดีๆแพงๆเนี่ยเช้าเราก็ออกแล้วครับเราไม่เป็นคนที่ตื่นเช้าแล้วก็ชอบออกไปท่องเที่ยวออกไปดูนู่นดูนี่ครับนี่บรรยากาศใช่ไหมครับคลื่นกระทบฝั่งที่มันเกลียวคลื่นก็สวยงามมากๆแรงมากๆเลยครับนะแรงมากๆแล้วเสียงดังครับณสถานที่แห่งนี้รู้สึกมองเห็นครับมันมีความสุขนะอะไรที่มันแย่ๆแล้วก็ปล่อยไปแล้วกันครับปล่อยไปนะครับเรามานั่งหาความสุขครับความสนุกสนานกับริมชายหาดครับที่ น้ำรินแห่งนี้นะครับ นี่คือพี่วุฒิมาฮะมาตอนนี้ก็ประมาณสักกี่โมงนะสิบเอ็ดโมงแล้วแล้ววันนี้มาอากาศมันไม่ร้อนอากาศมันเป็นใจเหลือเกินครับให้เรามาถ่ายครับแล้วน้ำก็ไม่ไม่ลงมากไม่ขึ้นมากครับปกติพี่วุฒิมาตรงนี้น้ำจะลงไปเยอะนะเลยโขดหินนู้นไปออกไปนู่นเลยครับมาตรงนี้น้ำกำลังสวยครับหรือว่าใครที่มีเด็กๆมาก็เอามาเล่นน้ำตรงนี้ก็ดีครับสบายๆนะครับไม่อันตรายครับไม่อันตรายนะครับเรามาที่หาดน้ำรินครับหรือว่าจะไปที่อีกหาดหาดก็ได้เดี๋ยวจะพาไปนะครับแต่ตอนนี้เรามาที่หาดน้ำรินก่อนครับมาดูพยูนครับพยูนสมัยก่อนแถวนี้ก็คงมีพยูนนะครับเขาเลยสร้างพยูนไว้เป็นที่ระลึกนะครับแต่มามันพยูนตอนนี้มันก็สูญพันธุ์ไปแล้วก็มีเฉพาะที่เกาะลิบงครับเกาะลิบงที่จังหวัดตรังนะครับปกตินี่พยูนมันมีมาตั้งแต่จันทบุรีฮะจันทบุรีฮะเจ้าหลาวเนี่ยเจ้าหลาวเขาเรียกว่าหมูดุดฮะเขาเรียกว่าหมูดุดใช่ไหมครับแถววงเวียนหมูดุดตรงทางที่จะเข้าไปเอาคุ้งกระเบนเนี่ยด้านนั้นก็จะมีวงเวียนหมูดุดอยู่แล้วก็มีวัดหมูดุดก็แสดงว่าแถวนู้นสมัยก่อนเขาก็มีพยูนฮะแล้วแต่เขาจะเรียกไปใช่ไหมครับเขาจะเรียกพยูนบ้างเรียกว่า แล้วก็เรียกหมูดุดมากๆก็คือมันตัวอ้วนนะครับแต่ตอนนี้แถบอ่าวไทยนี่ไม่มีครับจะมีอยู่ที่อยู่ที่เดียวครับอยู่ที่จังหวัดตรังที่ที่เกาะลิบงครับพี่วุฒิก็ไปมาแล้วครับพี่วุฒิก็ไปมาเรียบร้อยหาดเจ้าหมงเจ้าหมายย่านนั่นแหละครับจะมีพยูนอยู่นะครับเพราะว่ายังมีหญ้าทะเลเหลืออยู่นะครับวันนี้พี่วุฒิพาทุกคนครับมาเที่ยว ทะเลระยองครับเรามาฮะเอาครับเอาโอโซนครับเอาอากาศดีๆริมทะเลนะครับสูดหายใจลึกๆแถวนี้รู้สึกจะไม่มี พี เอ็ม นะครับหายหายใจได้ลึกๆหายใจได้เต็มปอดครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณครับจุดถ่ายรูปครับที่จะมีฮะมีรูปรูปแกะสลักฮะรูปแกะสลักหินครับจากพยูนครับพ่อแม่ลูกครับมีสี่ตัวนะครับสี่ตัวนะบรรยากาศดีมากๆเลยครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วก็อย่าลืมครับช่วยแชร์สักหน่อยครับเพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็นนะครับให้กับพี่วุฒิสักนิดนะครับพี่วุฒิไม่ได้ลงคลิปมาครับไม่เคยโปรโมทนะครับไม่เคยโปรโมทก็เลยถูกการปิดกั้นนะครับเพราะไม่ค่อยได้ส่งให้พี่วุฒิแต่ว่าช่วยแชร์ให้พี่วุฒิสักนิดครับวันนี้เราอยู่ที่บริเวณครับบริเวณหาดน้ำรินครับบริเวณที่ที่ที่มีฮะมีพยูนครับพยูนพ่อแม่ลูกครับอยู่บนเนินหินแถวนี้ครับถ่ายรูปออกมาสวยเห็นไหมทะเลสวยมีคลื่นวิ่งมากระทบกับโขดหินครับมีโขดหินมีแนวตลอดครับตรงนี้เรือก็ไม่ค่อยมีนะครับเรือไม่ค่อยมีเพราะว่าไม่มีแหล่งประมงครับเดี๋ยวเราจะไปอีกที่ครับจะมีแหล่งที่ประมงพื้นบ้านเขาจะมีเรือประมงจอดลอยอยู่ครับประดับท้องท้องทะเลฮะให้มันดูสดใสให้มันมีมิติขึ้นมาจาก จากเรือฮะเรือเขาจะโต้คลื่นอยู่ตลอดเวลาครับนู่นแต่มาตรงนี้เราจะเห็นปตทมองมองเห็นสะพานปตทฮะที่เขาวิ่งออกไปทะเลยาวประมาณห้ากิโลได้นะครับที่เราไปดูดอกดอกทิวลิปครับดอกทิวลิปครับมาเที่ยวนี้มีแต่ดอกทิวลิปกับเฮนเดเยียครับไม่มีดอกดอกเขาเรียกดอกอะไรนะที่มันหอมๆครับพี่พูดจำไม่ได้นะของง่ายๆบางทีเราจำไม่ได้บางทีก็ลืมนะเลอะเลือนบางทีเราก็ไปเที่ยวเยอะดูมาเยอะๆนะครับก็คือบรรยากาศครับอันนี้คือบรรยากาศน้ำรินครับนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านครับนะดูของพี่วุฒินะครับ กดติดตามไว้เวลาพี่วุฒิลงคลิปก็จะเด้งมาหาทุกๆคนที่อยู่ทางบ้านครับจะได้ดูครับเหมือนอย่างทุกคนมาเที่ยวทริปกับพี่วุฒิด้วยกันนะครับเรามาเที่ยวทริปด้วยกันครับเราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันครับเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับตลอดไปนะครับวันนี้พี่วุฒิกราบสวัสดีมีความสุขทุกๆคนครับที่ได้